สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็มากันในบทที่ 4 ของน้องๆม.3 ในเรื่องความน่าจะเป็นนะครับสำหรับหัวข้อเนี้ยพี่ต้องบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่น้องๆเก็บคะแนนได้ไม่ยากนะครับมันไม่ได้ยากมากนักเลยมันทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะได้เรียนกันในเรื่องความน่าจะเป็นนี้เขาใช้คำว่าโอกาสของเหตุการณ์ซึ่งโอกาสของเหตุการณ์เนี่ยมันจะหมายถึงนะพี่ก็มีเขียนคำเอาไว้นะครับก็คือโอกาสของเหตุการณ์ต่างๆที่สามารถแบ่งแยกด้วยกันเนี่ยได้ออกเป็น3กรณีอย่างใดอย่างหนึ่งนะอันแรกคือเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโอกาสของเหตุการณ์ที่เราต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นโอกาสที่พวกเราจะมีอายุมากขึ้นนี่อันเนี้ยเกิดขึ้นแน่นอนคงไม่มีใครที่เวลาผ่านไปแล้วจะเด็กลงถูกไหมนะอายุเราอะตัวเลขของเราก็ต้องอายุต้องเพิ่มมากขึ้นนี่แบบนี้ก็คือเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับอันที่2อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นถ้าน้องไม่ตั้งใจเรียนนะน้องอาจจะสอบตกก็ได้เนี่ยแบบเนี้ยอะไรแบบนี้นะครับก็คือมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้นะกับ กรณีสุดท้ายคือกรณีที่3คือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าทุกๆเช้าพระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในบางกรณีนะครับ งั้นโอกาสของเหตุการณ์มีหลักๆอยู่ด้วยกัน3กรณีนี้เท่านั้นนะครับเกิดขึ้นแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเพื่อเพิ่มความเข้าใจซึ่งไม่ยากเลยนะเราไปดูในแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาลุยกันในแบบฝึกหัดกันเลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดแรกแบบฝึกหัดที่ 4.1 เนี่ยข้อ 1 ใหญ่เขาบอกว่าสุ่มหยิบลูกแก้วนะในกล่องทึบคำว่ากล่องทึบในที่นี้ก็คือเราจะไม่สามารถเห็นได้อะว่าเราจะหยิบได้ลูกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันมีบรรจุลูกแก้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมีสีเหลืองอยู่5ลูกนะครับสีชมพูเนี่ยอยู่3ลูกแล้วก็เป็นลูกแก้วสีขาวเนี่ยอยู่4ลูกตามนี้นะครับแล้วก็มีข้อย่อยให้ข้อ 1.1 เขาบอกว่าจะหยิบลูกแก้วสีขาวได้อย่างแน่นอนใช่หรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับอันนี้ก็คือคำถามของโจทย์เนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ต้องมาร์กตัวนี้ไว้ก่อนเป็นหลักเลยก็คือ โอเคหยิบได้สีขาวเฮ้ยในกล่องมันมีสีขาวนะครับแต่มันมีคำนี้ด้วยครับได้อย่างแน่นอนโอ้โหตรงนี้แบบ เขาเรียกว่าสติ๊กเลยคือหยิบยังไงก็ได้สีขาวอะไรแบบเนี้ยนะครับคำถามเขาถามว่าใช่หรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบต้องตอบว่าไงครับนะอันนี้น้องๆคิดด้วยตามตรรกะเองได้นะในเมื่อกล่องนี้มันมีลูกแก้วอยู่3สีคือสีเหลือง5ลูกสีชมพู3ลูกแล้วก็สุดท้ายคือสีขาวอีก4ลูก ถามว่าเวลาน้องหยิบขึ้นมาถ้ามันเป็นกล่องทึบอะเนาะเราไม่รู้อะ มันจะได้สีขาวแน่นอนไหม ก็อาจจะได้สีเหลืองก็ได้ไงอาจจะได้สีชมพูก็ได้ถูกไหมงั้นถามว่ามันจะได้สีขาวแน่นอนไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับคำตอบคือไม่ แน่นอนครับนะจะไม่ใช่จะไม่แน่นอนก็ได้เพราะอะไรครับ เพราะ อาจหยิบ ได้ สีเหลือง หรือ ชมพูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือการให้เหตุผลเนาะคือมันอาจจะหยิบสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวก็ได้เพราะว่าในไอ้เจ้ากล่องเนี้ยมันยังมีสีเหลืองกับสีชมพูอีกนะครับน้องก็เขียนอธิบายไปตามความเข้าใจของน้องนั่นแหละนะอันนี้มันอย่างที่พี่บอกไงว่าเรื่องเนี้ยมันทำความเข้าใจได้ไม่ยากนักมันคิดตามตรรกะหลักๆง่ายๆเลยก็คือเฮ้ยก็ในกล่องอ่ะมันมีสีเหลืองกับสีชมพูด้วยนะเว้ยแล้วเราสุ่มหยิบขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะได้สีเหลืองหรือสีชมพูก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะ ไปต่อข้อ 1.2 กันข้อ 1.2 เขาบอกว่ามีโอกาสหยิบได้ลูกสีชมพูมากกว่าสีเหลือง ชมพูเนาะจะได้มากกว่าสีเหลืองใช่หรือไม่ชมพูมีกี่ลูกครับชมพูมี3ครับส่วนเหลืองมีกี่ลูกครับเหลืองมีถึง5ลูกครับงั้นโอกาสที่จะหยิบได้ชมพูมากกว่าเหลืองนะเน้นย้ำนะอันนี้เน้นย้ำคำว่ามากกว่า นะครับคำตอบคือไม่ใช่ครับนะคำตอบข้อนี้คือไม่ใช่ครับเนี่ยพอเป็นแบบนี้น้องน่าจะพอทำเองได้แล้วมันไม่ได้ยากอะไรนะครับเหตุผลเพราะอะไรอ่ะเพราะในกล่อง มี ลูกแก้ว สีอะไรครับสีชมพูอ่ะ น้อยกว่าสีเหลืองนะครับนะ ถ้ามันน้อยกว่ามันจะหยิบแล้วมันมีโอกาสได้มากกว่าเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ดิ นะครับมันน้อยกว่ามันก็ต้องมีโอกาสหยิบได้น้อยกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าสีชมพูมีเพียง3สีเหลืองมีตั้ง5งั้นข้อนี้จึงตอบว่าไม่ใช่ครับเพราะลูกแก้วจำนวนลูกแก้วเนาะสีชมพูมันน้อยกว่าสีเหลืองนั่นเองเนี่ยการให้เหตุผลง่ายๆนะครับไปต่อข้อ 1.3 กันสำหรับข้อ 1.3 บอกว่ามีโอกาสหยิบได้ลูกสีเขียวใช่หรือไม่ ข้อนี้ต้องการสีเขียวนะเดี๋ยวพี่ขอหาไฮไลท์สีเขียวแล้วกันนะครับนี่สีเขียว นะเราก็ย้อนไปดูครับข้างบนเฮ้ยมันมีสีอะไรบ้างอ่ะมันมีสีเหลือง5ลูกมันมีสีชมพู3ลูกแล้วมันก็มีสีขาวอีก4ลูกไม่มีครับไม่มีสีเขียวครับงั้นโอกาสที่จะหยิบได้ลูกแก้วสีเขียวมีไหมไม่มีครับคำตอบคือ ไม่ ใช่ ไม่ใช่หรือว่าไม่มีโอกาสหยิบได้อะไรเงี้ยน้องก็อธิบายไปได้นะครับเพราะอะไรครับ เพราะ ไม่มี ลูกแก้วสีเขียวในกล่องนะครับ เพราะในกล่องไม่มีลูกแก้วสีเขียวเพราะลูกแก้วสีเขียวไม่มีในกล่องอะไรก็ได้ นะครับโอเคไหมนะเมื่อมันไม่มีอ่ะแล้วมันจะหยิบได้ลูกแก้วสีเขียวเป็นไปได้ไงอ่ะก็ต้องไม่ใช่สิเข้าใจไหมนะครับก็คือไม่ใช่ไม่มีโอกาสได้หมดนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 1.3 ไปต่อข้อ 1.4 กัน 1.4 บอกว่าไม่มีโอกาสหยิบได้ลูกแก้วสีชมพูเลยใช่หรือไม่เพราะเหตุใด ย้อนกลับไปดูครับในกล่องมีสีอะไรบ้างในกล่องมีสีเหลือง5ครับ มีสีชมพูไหมล่ะมี ถ้ามีสีชมพูแม้กระทั่งมีแค่เพียงลูกเดียวก็ถือว่ามีโอกาสไหมครับถือว่ามีโอกาสครับนะงั้นข้อนี้เขาบอกว่าไม่มีโอกาสหยิบได้สีชมพูเลยใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ครับ คำตอบก็ตอบว่าไม่ใช่ครับเพราะ ในกล่อง มีลูกแก้วสีชมพู นะจึงมีโอกาสหยิบได้ครับ จึงมีโอกาส ได้นะเนี่ยก็เป็นคำอธิบายซึ่งมันก็ใช้เขาเรียกว่าใช้เซนส์นะใช้เซนส์น่ะน้องสามารถตอบได้เลยอ่ะนะโอเคไหมนะก็มันมีลูกแก้วสีชมพูอยู่ในกล่องก็โอกาสหยิบมันก็ต้องมีอ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีเข้าใจไหมนะครับไปข้อสุดท้ายกันสำหรับข้อที่1ใหญ่นะครับข้อ 1.5 บอกว่ามีโอกาสหยิบได้ลูกแก้วสีใดมากสุด ข้อนี้เขาต้องการสนใจคำถามว่าได้ลูกแก้วสีใดมากสุดนะครับเพราะเหตุใดเราก็ย้อนไปดูครับ ก็เขาบอกว่าในกล่องนี้มันจะมีสีเหลือง5สีชมพู3แล้วก็สีขาว4ครับนะเราก็ดูง่ายๆเลยว่าเฮ้ยในกล่องนี้มันมีลูกแก้วสีใดมากสุด จบเลยโอเคป่ะงั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบว่าสีเหลืองครับเพราะสีเหลืองมีลูกแก้ว มากสุดกว่าสีอื่นๆนะครับ โอเคงั้นเขาถามว่ามีโอกาสหยิบได้ลูกแก้วสีใดมากที่สุดคำตอบคือ สีเหลืองครับ เพราะมี จำนวน มากกว่า ลูกแก้วสี อื่นโอเคปะ จบแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเรื่องโอกาสความน่าจะเป็นที่น้องๆก็ต้องเหมือนกับให้เหตุผลเขาไปอะไรแค่นั้นเองนะครับซึ่งไม่ได้ยากมากนักนะอ้าวเสร็จเรียบร้อยในข้อที่1ใหญ่การหยิบลูกแก้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปต่อในข้อที่2ใหญ่กันต่อนะครับ มาต่อข้อที่2ใหญ่กันต่อนะครับสำหรับข้อที่2ใหญ่เขาบอกว่าทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งนะก็คือมีอยู่ลูกเดียวแล้วก็ทอดไปเลยครั้งเดียวอะไรแบบนี้นะซึ่งลูกเต๋าว่ามันเป็นลักษณะทรงลูกบาศก์เนาะแล้วก็จะมีแต้มอยู่ด้วยกันเนี่ยเริ่มจากแต้ม1ถึงแต้ม6ถูกไหมน้องๆน่าจะเคยเล่นพวกเกมเศรษฐีอะไรพวกนี้นะครับลูกเต๋าอะนะน่าจะจำลักษณะมันได้นะครับข้อ 2.1 ข้อย่อยนะครับเขาถามว่าลูกเต๋าจะขึ้นแต้ม5อย่างแน่นอนใช่หรือไม่คำตอบคืออะไรครับ คำตอบติ๊กตอกติ๊กตอกเมื่อมันมีแต้ม1ถึง6อะเนาะงั้น ข้อนี้เขาใช้คำว่าอย่างแน่นอนอีกแล้วอะเนี่ยเขาใช้คำว่าอย่างแน่นอนอีกแล้วงั้นคำตอบคือไม่ใช่ครับไม่แน่นอนไม่ใช่ได้หมดเลย นะครับ โอเคไหม เพราะ อาจ จะ ได้แต้ม อื่นๆ ใน1แต้ม1ถึง6เนาะ ก็ได้โอเคป่ะนะครับก็คือมันมีตั้ง6แต้มอ่ะ1 2 3 4 5 6อ่ะคืออาจจะได้แต้มอื่นในแต้ม1ถึง6ที่ไม่ใช่5ก็ได้นะครับน้องก็เขียนไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อธิบายให้เขาฟังอธิบายให้คุณครูเขาเห็นนะครับก็เขียนบรรยายอ่ะนะประมาณนั้นนะครับประมาณนี้นะเสร็จเรียบร้อยสำหรับแนวในข้อ 2.1 นะครับข้อ 2.2 บอกลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม9อย่างแน่นอนใช่หรือไม่อ้าวข้อนี้บอกไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นแต้ม9อย่างแน่นอนใช่หรือไม่คำตอบคืออะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโหข้อนี้ง่ายมากอะนะก็บอกแล้วว่าลูกเต๋าว่ามันมีแต้ม1ถึง6แค่นั้นแล้วมันมีไปแต้ม9ไหมล่ะไม่มีดิงั้นเขาบอกว่าไม่ขึ้นอย่างแน่นอนคำตอบคือใช่ครับ เพราะ ลูกเต๋า มีเพียงนะแต้ม1ถึง6เท่านั้น มันไม่มีแต้ม9อ่ะว่าง่ายๆโอเคป่ะลูกเต๋ามันมีเพียงแต้ม1 2 3 4 5 6แค่นั้นงั้นถ้าโยน1ลูก1ครั้งยังไงการจะเป็นแต้ม9เป็นไปไม่ได้ นะโอเคป่ะนะครับงั้นคำตอบข้อนี้คือใช่ครับคือไม่เกิดแต้ม9อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไปข้อที่ 2.3 กัน 2.3 บอกว่าลูกเต๋าจะขึ้นแต้มใดแต้มหนึ่งอันนี้ใช้คำว่าแต้มใดแต้มหนึ่งจากแต้ม1ถึง6อย่างแน่นอนจากแต้ม1ถึง6อย่างแน่นอน ใช่หรือไม่เพราะเหตุใดข้อนี้ตอบว่าใช่ครับ ข้อนี้ตอบใช่ครับเพราะ ลูกเต๋าเนี่ย ก็ มีแต้ม1 ถึง 6เท่านั้นโอเคป่ะ ก็ข้อนี้ก็ตอบใช่นะครับเพราะว่าเขาถามว่าแต้มใดแต้มหนึ่งมันก็ต้องขึ้นแต้มใดแต้มหนึ่งใน1 ถึง 6นี่แหละนะเพราะว่าลูกเต๋า1ลูกมันมีแต้ม1 ถึง 6อ่ะมันไม่เกินนี้นะครับเอ้าอันนี้ก็เป็นการให้เหตุผลนะในเรื่องโอกาสของ เหตุการณ์ในแบบฝึกหัดข้อที่ 4.1 เรียบร้อยนะครับพี่ทวนย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับโอกาสของเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นได้อยู่ด้วยกัน3กรณี1คือเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ2อาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้และสุดท้าย3คือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะงั้นอันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเป็น2ข้อใหญ่ในแบบฝึกหัดนี้ก่อนนะครับสำหรับข้อหน้าเดี๋ยวไว้ต่อกันคลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ